พวกเขาคือกลุ่มนักรบผู้สาบานตนต่อพระเจ้าครับ มีชีวิตอยู่อย่างเคร่งครัด และพร้อมจะตายเพื่อศรัทธา อัศวินเทมพลาร์ครับ นักรบแห่งไม้กางเขนที่โลกยุคกลางต่างหวาดกลัว และยกย่องไปในเวลาเดียวกัน แต่พวกเขาหายไปพร้อมกับคำสาปความลับ และตำนานที่ยังไม่มีใครได้ไขจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับอัศวินเทมพลาร์อย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยมายาศักติไพ่อินเดียศาสตร์ตัวเลขจากอินเดีย สองพัน ปี ไม่เคยถ่ายทอดสู่ภายนอกสำหรับใครที่สนใจสามารถติดตามได้ทางเพจของมายาศักติเลยนะครับ ทุกคนครับถ้าย้อนกลับไปในช่วงยุคสมัยที่ยังมีสงครามครูเสดอยู่เนี่ยเราจะรู้จักกลุ่มนักรบกลุ่มหนึ่งครับที่ชื่อว่าอัศวินเทมพลาร์ครับนักรบที่ใส่ชุดเกราะทั้งตัวนะครับมีผ้าคลุมสีขาวและมีกางเขนสีแดงติดอยู่ตรงหน้าอกนี่คือกลุ่มนักรบแห่งศรัทธาที่หลายๆคนต่างหวาดกลัวในยุคสมัยนั้นนะครับแต่ว่ามีความลับหลายๆอย่างซ่อนอยู่วันนี้ครับผมจะพามารู้จักกับกลุ่มนักรบที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักรบของพระเจ้าแต่ในขณะเดียวกันครับก็มีผู้กล่าวหาว่าพวกเขาคือสมาคมลับที่เคยถือครองความลับของโลกนี้ด้วยเหมือนกันหากคุณเคยได้ยินชื่อของอัศวินเทมพลาร์ครับภาพในหัวของคุณอาจจะเป็นชายในชุดคลุมสีขาวมีตรากางเขนสีแดงกลางหน้าอกนะครับนักรบผู้ไม่เกรงกลัวความตายนักรบแห่งพระเจ้าแต่คุณรู้ไหมครับว่ากลุ่มนักรบลึกลับนี้เนี่ยเริ่มต้นจากชายเพียงแค่เก้าคนเท่านั้นครับและตำนานของพวกเขาไม่ได้เริ่มต้นที่ดาบและโล่นะครับแต่มันเริ่มต้นด้วยศรัทธาครับต้นกำเนิดของอัศวินเทมพลาร์นะครับย้อนกลับไปในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับหลังจากสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งจบลงเนี่ยกรุงเยรูซาเล็มกลายเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของคริสตศาสนาครับแต่ว่าเส้นทางแสวงบุญระหว่างยุโรปกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยมันมีอันตรายมากครับมีทั้งโจรปล้นระหว่างทางนะครับการฆ่าและลักพาตัวผู้ที่ไปแสวงบุญที่ไร้อาวุธด้วยชายคนหนึ่งครับชื่อว่าฮิวเก้เดอปาเจงพร้อมด้วยอัศวินอีกแปดคนนะครับจึงตัดสินใจจัดตั้งกลุ่มเล็กๆที่อุทิศตนเพื่อที่จะปกป้องผู้ที่แสวงบุญในนามของพระเจ้าครับพวกเขาไม่หวังทรัพย์สินไม่หวังตำแหน่งขอแค่ใช้ชีวิตเพื่อศรัทธาและพร้อมที่จะตายเพื่อมันครับชื่อเต็มๆของกลุ่มนี้ในช่วงแรกนะครับมีชื่อว่า The Poor Fellow Soldier of Christ and of the Temple of Solomon หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบตรงตัวตรงตัวเลยนะครับแปลว่าเหล่าทหารผู้ยากไร้ของพระคริสต์และของวิหารโซโลมอนนะครับชื่อมันอาจจะดูยาวนะครับแต่ว่า ชื่อนี้เนี่ยก็เป็นการสะท้อนเจตจำนงที่ชัดเจนของพวกเขาเลยว่าพวกเขาเนี่ยคือทั้งนักบวชและนักรบในคนคนเดียวกันนะครับโดยที่อัศวินเทมพลาร์เนี่ยมีคำปฏิญาณหลักๆนะครับอยู่สามข้อด้วยกันนะฮะข้อแรกก็คือการยึดถือพรหมจรรย์นะครับข้อที่สองคือไม่ยึดครองทรัพย์สินและข้อที่สามคือเชื่อฟังคำสั่งของผู้นำและพระเจ้าอย่างเคร่งครัดครับผมพามาทำความรู้จักกับผู้ก่อตั้งกลุ่มอัศวินเทมพลาร์กันหน่อยแล้วกันนะครับชื่อว่าฮิวเก้เดอปาเยงมีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับตัวของฮิวเก้เป็นอัศวินชาวฝรั่งเศสนะครับผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นผู้นำคนแรกนะครับเรียกว่าเป็นภราดรภาพของนักรบแห่งศรัทธานะฮะตามชื่อยาวที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นั่นแหละครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของอัศวินเทมพลาร์ครับหลังจากสงครามครูเสดครั้งแรกจบลงนะครับกรุงเยรูซาเล็มนะครับตกอยู่ในมือของชาวคริสต์แต่ว่าเส้นทางการแสวงบุญนั้นกลับเป็นเส้นทางที่อันตรายนะครับเพราะว่ามีกลุ่มโจรที่คอยซุ่มโจมตีเหล่าผู้แสวงบุญที่ต้องการเดินทางไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์ครับในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ครับตัวของฮิวเก้พร้อมกับสหายอีกแปดคนนะครับได้มีการก่อตั้งกลุ่มนักรบศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมาครับกับกลุ่มของอัศวินเทมพลาร์บนถนนเยรูซาเล็มนั่นเองครับพวกเขาให้คำปฏิญาณตนต่อพระสังฆราชแห่งเยรูซาเล็มแล้วก็ตั้งฐานทัพอยู่ในเขตที่เคยเป็นวัดของกษัตริย์โซโลมอนครับจึงได้ชื่อว่าอัศวินแห่งพระวิหารหรือ Templar Knight ครับซึ่งในช่วงแรกๆนะครับกลุ่มของอัศวินเทมพลาร์ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับมากมายนะครับจนเวลาผ่านไปกว่า สิบ ปีเลยครับในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับตัวของฮิวเก้ได้เดินทางกลับจากยุโรปนะครับเพื่อขอการรับรองอย่างเป็นทางการจากศาสนจักรตัวของฮิวเก้ได้เสนอองค์กรอัศวินเทมพลาร์นะครับต่อพระสันตะปาปาโฮโนโลอุสที่สองและตัวของเซนต์เบอร์นาร์ดออฟแคโรครับซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลในสมัยนั้นผลก็คืออัศวินเทมพลาร์กลายเป็นองค์กรนักรบทางศาสนาอย่างเป็นทางการครับได้รับกฎข้อบังคับพิเศษขึ้นมาและก็ได้รับสิทธิ์ว่าองค์กรนี้เนี่ยปฏิบัติงานขึ้นตรงต่อสมเด็จพระสันตะปาปาโดยไม่ขึ้นกับอำนาจใดในยุโรปเลยครับตัวของฮิวเก้ครับเป็นผู้นำเหล่าอัศวินเทมพลาร์นานกว่า สิบห้า ปีนะครับได้มีการวางโครงสร้างขององค์กรแนวทางการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ขยายสาขาไปทั่วยุโรปเลยอัศวินเทมพลาร์เติบโตอย่างรวดเร็วในยุโรปนะครับโดยเฉพาะในฝรั่งเศสและก็อังกฤษได้รับที่ดินทรัพย์สินและอำนาจทางการเงินเป็นจำนวนมากเลยครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในภายหลังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานมากมายครับทั้งคำกล่าวอ้างที่ว่าพวกเขาเนี่ยขุดค้นพบคัมภีร์ลับสมบัติหรือแม้แต่จอกศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหมือนกันแต่ในเวลานั้นนะครับอัศวินทั้งเก้าคนเนี่ยก็ยังไม่ใช่ใครในประวัติศาสตร์นะครับพวกเขาเป็นเพียงแค่กลุ่มนักรบที่มีเพียงแค่ศรัทธาและดาบในมือเท่านั้นครับสิ่งที่ทำให้อัศวินเทมพลาร์มีความโดดเด่นมากในสนามรบก็คือชุดคลุมสีขาวนะครับแทนความบริสุทธิ์และความศรัทธาครับกางเขนสีแดงบนหน้าอกนะครับสัญลักษณ์ของการยอมตายเพื่อพระเจ้ามีหมวกเหล็กแผ่นเกราะหนามีดาบยาวครับบางครั้งเนี่ยม้าของพวกเขาเองก็สวมผ้าคลุมที่ประทับด้วยกางเขนสีแดงด้วยเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้อัศวินเทมพลาร์มีความแตกต่างจากอัศวินทั่วไปก็คือ พวกเขาคือนักรบที่มีสถานะเป็นนักบวชครับ พวกเขาไม่ได้สู้เพื่อเกียรติหรือว่ารางวัลนะครับ แต่ว่าต่อสู้เพื่ออุดมการณ์และก็พระเจ้า อัศวินเทมพลาร์มีวินัยที่สูงมากๆครับ มีการฝึกอย่างหนัก ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด ไม่พูดมาก ไม่อวดดี หากได้รับคำสั่งให้ไปตายนะครับ พวกเขาก็ไปโดยที่จะไม่ลังเล เพราะพวกเขาเชื่อว่าหากพวกเขาตายในสนามรบ จะได้ขึ้นสวรรค์ในทันทีครับ จากนักรบเพียงแค่ไม่กี่คนนะครับ สู่กองกำลังที่เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของยุโรป นี่คือก้าวแรกของอัศวินเทมพลาร์ครับ แต่เรื่องราวของพวกเขานี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองครับ ในช่วงแรกพวกเขาเป็นเพียงแค่นักรบผู้ศรัทธาครับ แต่ไม่ถึงร้อยปีให้หลัง อัศวินเทมพลาร์กลายเป็นองค์กรที่ร่ำรวยที่สุดในยุโรปครับ พวกเขามีกองทัพ ปราสาท ทองคำ หรือแม้แต่ธนาคารของตัวเอง คำถามก็คือองค์กรนักบวชที่ควรจะสมถะทำไมถึงมีอำนาจมากขนาดนั้น หรือว่าเบื้องหลังของศรัทธานั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่ องค์กรอัศวินเทมพลาร์นะครับมีปราสาทและก็ฐานทัพอยู่ทั่วยุโรปเลย หลังได้รับการแต่งตั้งจากศาสนาจักรนะครับ อัศวินเทมพลาร์ก็เริ่มที่จะมีชื่อเสียงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ มีผู้คนบริจาคที่ดินให้ พ่อค้าเศรษฐียกทรัพย์สินถวายให้เลยนะครับ มีขุนนางหลายๆคนเลยครับ ยอมส่งบุตรชายของตัวเองให้เข้าร่วมองค์กรของอัศวินเทมพลาร์ภายในเวลาไม่นานครับ อัศวินเทมพลาร์มีปราสาทกว่า เก้าสิบ แห่ง มีที่ดินอยู่ทั่วฝรั่งเศส อังกฤษ สเปน โปรตุเกส และแม้แต่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์บางแห่งนะครับที่เป็นฐานทัพ บางแห่งกลายเป็นสถานีคุ้มกันผู้แสวงบุญ และก็บางแห่งครับเป็นโกดังเก็บทองคำด้วย อัศวินเทมพลาร์เนี่ยไม่ได้เก่งแค่ในสนามรบนะครับ พวกเขาคิดระบบการเงินที่ล้ำหน้ามากในยุคกลางนะครับ เช่น นักแสวงบุญนะครับสามารถฝากเงินไว้ในฐานทัพของอัศวินเทมพลาร์ในยุโรปได้นะครับ แล้วไปรับเงินที่เยรูซาเล็มได้ด้วยตั๋วแลกเปลี่ยนนะครับ อัศวินเทมพลาร์เก็บทรัพย์สินให้ขุนนาง และก็ยังมีการปล่อยเงินกู้นะครับ โดยได้ดอกเบี้ยแฝงอยู่ในค่าธรรมเนียมด้วย มีระบบบัญชี การโอน และการตรวจสอบนะครับ ถึงขั้นที่มีบางคนนะครับ เรียกอัศวินเทมพลาร์ว่านักรบผู้ให้บริการด้านการเงินเลยครับ เรียกได้ว่าอัศวินเทมพลาร์เนี่ยไม่ได้เก่งแค่ด้านการรบนะครับ แต่ยังคงเป็นต้นแบบของธนาคารในยุคใหม่ด้วยเหมือนกัน ความน่าทึ่งก็คืออัศวินเทมพลาร์ไม่ขึ้นตรงต่อกษัตริย์ใดในยุโรปครับ พวกเขาขึ้นตรงต่อสมเด็จพระสันตะปาปาโดยตรง มีสิทธิ์เก็บภาษี มีศาลของตัวเอง และในบางครั้งครับปฏิเสธแม้แต่คำสั่งจากกษัตริย์ด้วย ในยุคนั้นครับอัศวินเทมพลาร์ถือว่าเป็นรัฐอิสระเลยก็ว่าได้นะครับ องค์กรที่มีทั้งอำนาจศักดิ์สิทธิ์ และก็อำนาจทางโลกด้วยเหมือนกัน กษัตริย์บางพระองค์นะครับรู้สึกอิจฉาอัศวินเทมพลาร์ บางพระองค์ต้องใช้บริการพึ่งพิงนะครับ เพราะว่าในช่วงที่สงครามครูเสดกลับมาประทุอีกครั้ง อัศวินเทมพลาร์ก็คือกองหน้าของศาสนาจักรเลยครับ เหล่าอัศวินเทมพลาร์เนี่ยมีชื่อในเรื่องของวินัย ความกล้าหาญและความจงรักภักดีอย่างมากครับ พวกเขาถูกส่งไปเป็นแนวหน้าในสนามรบเสมอ ต่อสู้จนถึงลมหายใจสุดท้ายครับ ทุกคนฝึกฝนต่อสู้อย่างเข้มงวด มีการฝึกขี่ม้าแบบคาวาลีครับ ที่สามารถฝ่าศัตรูได้เป็นแถวเลย ใช้ชุดเกราะและอาวุธอย่างดีครับ ด้วยการสนับสนุนจากทรัพยากรที่มีอย่างมหาศาลนะครับ และที่สำคัญคือพวกเขาเชื่อว่าการตายในสนามรบเนี่ยคือการพลีชีพเพื่อพระเจ้าครับ มีบันทึกเอาไว้นะครับว่าอัศวินเทมพลาร์เพียงแค่ สามร้อย นายเนี่ยสามารถต้านทัพศัตรูหลายพันได้ในการรบที่โมนกีซาครับ ถึงแม้ว่าองค์กรอย่างอัศวินเทมพลาร์จะเริ่มต้นจากความศรัทธานะครับ แต่องค์กรนี้ก็เริ่มที่จะมีความลับซับซ้อน มีการเงินที่มากขึ้น อำนาจล้นมือ ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดว่าพวกเขาไม่ได้บริสุทธิ์อย่างที่เคยเป็นครับ บางคนว่าพวกเขาเนี่ยเก็บสมบัติของพระเจ้าเอาไว้ บางคนเนี่ยบอกว่าพวกเขาเนี่ยเจอจอกศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่เก็บเอาไว้เอง บางคนเชื่อว่าพวกเขาเรียนรู้ศาสตร์ลับจากโลกตะวันออกด้วย และก็บางคนครับหาว่าพวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะแอบนับถือสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าครับ ด้วยความยิ่งใหญ่ที่มากเกินไปครับ พาพวกเขาเข้ามาใกล้กับจุดจบโดยที่ไม่รู้ตัว พวกเขาเคยยิ่งใหญ่ที่สุด เคยศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และมีอำนาจมากที่สุดในยุโรป แต่เมื่อศรัทธากลายเป็นภัย และความลับเริ่มเปิดเผย เทมพลาร์กลายเป็นภัยคุกคามที่ต้องถูกกำจัดครับ เหตุใดอัศวินเทมพลาร์จึงถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกนอกรีต พวกเขาถูกทรมานอย่างไร และมีสมบัติที่หายไปจริงหรือไม่ เหล่าอัศวินเทมพลาร์เคยเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์นะครับ เคยเป็นความหวังของคริสตศาสนา และเคยมีอำนาจล้นฟ้าครับ แต่ในชั่วพริบตาเดียว องค์กรศรัทธานี้กลับถูกตราหน้าว่าเป็นพวกนอกรีต การล่มสลายของเหล่าอัศวินเทมพลาร์และการเกิดขึ้นของตำนานที่ไม่เคยหายไป ฟางเส้นสุดท้ายมันผูกโยงกับการล่มสลายของครูเสดครับ หลังจากสงครามครูเสดครั้งสุดท้ายล้มเหลวนะครับ เมืองเยรูซาเล็มตกอยู่ในความควบคุมของชาวมุสลิมอย่างถาวรครับ อัศวินเทมพลาร์ที่เคยเป็นแนวหน้าถูกวิจารณ์ว่าไร้ประโยชน์ครับ พวกเขาสูญเสียฐานทัพหลักในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ครับ ต้องถอยกลับยุโรปและไม่มีสงครามให้ทำอีกต่อไป ในขณะที่ศรัทธาของเหล่าอัศวินเทมพลาร์เริ่มลดลง ความมั่งคั่งของพวกเขากลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ และนั่นกลายเป็นจุดเปลี่ยน ในยุคของพระเจ้าฟิลิปที่สี่แห่งฝรั่งเศสนะครับ มีการติดหนี้เหล่าอัศวินเทมพลาร์มหาศาลเลยครับ เขาต้องการเงิน ต้องการอำนาจ และต้องการกำจัดองค์กรที่ไม่ขึ้นตรงต่อราชบัลลังก์ เขาวางแผนอย่างเงียบงัน นานนับปีครับ จนในวันศุกร์ที่ สิบสาม เดือนตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด พระเจ้าฟิลิปที่สี่ครับ ได้ออกคำสั่งให้จับกลุ่มเหล่าอัศวินเทมพลาร์ทุกนายในฝรั่งเศสทันทีคำสั่งนี้ดำเนินการพร้อมกันทั้งประเทศครับ ทำให้เหล่าอัศวินเทมพลาร์ไม่มีโอกาสตั้งตัว ไม่มีแม้แต่คำเตือน เหล่าอัศวินเทมพลาร์ถูกกล่าวหาด้วยข้อหาที่รุนแรงนะครับ ทั้งเรื่องของการบูชาซาตาน มีการปฏิเสธพระเจ้า ทำพิธีกรรมลับที่ผิดศีลธรรมครับ และก็พฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ ในพิธีสาบานตนด้วย หลักฐานล่ะ คำสารภาพล่ะ ได้มาจากการทรมานครับ ซึ่งในระยะเวลาเพียงแค่ประมาณ สองร้อย ปีนะครับ ทำให้กลุ่มอัศวินเทมพลาร์ กลายเป็นกลุ่มที่เหมือนกับการโดนล่าแม่มดเลยครับ นักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่าข้อหาเหล่านี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์ฟิลิปครับเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการยึดทรัพย์ และก็ทำลายองค์กรที่เขากลัวครับ ซึ่งหัวหน้าใหญ่ของอัศวินเทมพลาร์ในยุคนั้นก็คือชาร์คเดอโมเร่ครับได้ถูกจับเขาถูกทรมานหลายปีครับและได้มีการประกาศต่อหน้าผู้คนว่าตัวของเขาเองและพี่น้องเหล่าอัศวินเทมพลาร์เนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ครับจนในวันที่ สิบแปด มีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ชาร์คเดอโมเล่ถูกเผาทั้งเป็นกลางกรุงปารีส ขณะที่ยังมีชีวิตเขาตะโกนว่าพระเจ้า รู้ว่าใครผิดใครถูก และจงชำระความจริงนี้ในอีกไม่นาน มีตำนานเล่าเอาไว้นะครับว่าภายในหนึ่งปีหลังจากนั้น ตัวของพระเจ้าฟิลิปที่สี่ และก็พระสันตะปาปาคลีเมนที่ห้าครับต่างเสียชีวิตอย่างลึกลับ หลังจากการล่มสลายของกลุ่มอัศวินเทมพลาร์นะครับ สมบัติจำนวนมากของเทมพลาร์หายสาบสูญไป ไม่มีใครพบโกดัง ทองคำที่ควรมีก็หายไป ไม่มีหลักฐานของจอกศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเอกสารลับใดๆครับ แต่ว่าสิ่งนี้แหละครับ มันกลายเป็นเชื้อเพลิงของตำนานอัศวินเทมพลาร์ที่แพร่กระจายมากขึ้นเรื่อยๆครับ บ้างก็ว่าพวกเขาเนี่ยนำสมบัติไปยังสกอตแลนด์ บ้างก็ว่ามีการเปลี่ยนชื่อเป็นองค์กรลับอื่นนะครับบ้างก็ว่าพวกเขาก่อตั้งสมาคมลับที่ชื่อว่าฟรีเมซันขึ้นมา กลุ่มของอัศวินเทมพลาร์อาจจะตายในทางกฎหมายไปแล้วนะครับ แต่ว่าในใจของคนรุ่นต่อมาเนี่ยพวกเขายังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอยู่ในรูปแบบของความเป็นปริศนาครับ เรื่องราวของอัศวินเทมพลาร์ถูกหยิบมาใช้ในหนังสือเกมภาพยนตร์นับไม่ถ้วนเลยนะครับ อย่างเช่นในเกมอย่าง Assassin's Creed นะครับ หรือจะเป็นในหนังสืออย่าง The Da Vinci Code ในภาพยนตร์อย่าง National Treasure ไปจนถึงการเล่าเรื่องลึกลับทางออนไลน์นะครับ ถึงแม้เวลาจะผ่านมาแล้วกว่า เจ็ดร้อย ปี องค์กรนักรบนี้เป็นผู้เริ่มต้นจากศรัทธาครับ กลับยังคงอยู่ในธรรมเนียมสมัยนิยมไม่เสื่อมคลาย กลุ่มอัศวินเทมพลาร์คือกระจกสะท้อนในโลกยุคกลางครับ ที่ศรัทธา เงินตรา และอำนาจ ล้วนเกี่ยวพันกันจนแยกไม่ออกและในบางครั้งความดีและความชั่วก็ไม่ได้ห่างกันเลยครับ ถึงแม้ว่าอัศวินเทมพลาร์จะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เมื่อหลายร้อยปีก่อนนะครับ แต่ว่าตำนานของพวกเขายังถูกเล่าขานจากเอกสารลับคำสาปและคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ว่าพวกเขาเนี่ยซ่อนอะไรไว้กันแน่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ความลึกลับของโลกอีกมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้หรือได้ยินมาก่อนครับ